วันนี้พี่ Prim จะสอนกินยาแบบขั้นเทพนะคะ ถ้าน้องๆไม่ยอมกิน ถ้าคุณแม่เปิดคลิปนี้ให้ดูเลย
โชว์สิคะกินไงคะขั้นเทพ
กินเลยค่ะ
แม่
ต้องให้แม่มาหาด้วยเหรอ
กลัวขม
กูก็ว่าเมื่อกี้ว่าจะโชว์กินยาขั้นเทพ
เดี๋ยว โชว์กินยาขั้นเทพไหมอะคะ
เอาปรึบเลยปรึบแล้วเดี๋ยวเอาน้ำต่อจอไว้เลยนี่นี่ ไซโทแม็กหนึ่ง
ดูโอ้ยดูการน้อง
ดูนะดูนะ ซูโดเอฟริดีนอันนี้ขมสุดๆใช่ไหมดู ซูโด ทำใจทำใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะ ซูโดอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเทพซูโด ขอน้ำอีกนิดนึง ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆกลืนลูกค่อยๆกลืน มันขมเอานี้อันนี้แล้วเดี๋ยวจะได้กินยาหวานๆตาม
ของตีเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ขมจริง นี่เอาอันนี้ก่อนเร็วเร็วแล้วเดี๋ยวอันนี้ได้กินยาน้ำแดงตามมันจะมียาน้ำแดงที่เด็กจิ๋วชอบ
เร็ว
เอาไอเลยกินยาแก้ไอเนี่ยเอาอันไหนก่อน งั้นสลับด้วยยาน้ำเชื่อมอันนี้เป็นไซเทคหวานๆ
เอานี้ก่อน
อ๋อเอานี้เลยเหรอได้ หนึ่ง แก้วมาจ่อแก้วมาจ่อหนึ่งสองกระดกเลยนะบรึบเลยนะ กินน้ำกินน้ำ
ต้องเตรียมน้ำไปสองแก้วเลยนะคะ
ลองกินเรากินไว้สองแก้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้ไซเทค
ชิวๆค่ะไซเทคค่ะ
ไซเทคนี่กินประจำไม่ขมต่อไป อันนี้เป็นยาแก้ไอขยายหลอดลม อันนี้ชอบมากเลยใช่ไหมเต็มร้อนเลย
ดูนะ
มีเคาะด้วย หมดแล้วหมดแล้วลูก
ยังไม่หมด
หมดแล้วค่ะงั้นไซเทคเนี่ยเหลืออีกเอ้ยยาซูโดเหลืออีก กินน้ำเป็นไง เทพแห่งการกินยา
เอาอีก
เยี่ยมหมดแล้วค่ะ
มีนิดนึง
เดี๋ยวก้นอันก็เอามากินนะ
มีเทคนิคการหมุนแก้วด้วยนะคะ
เสร็จแล้ว
บ๊ายบาย <laughs> ฮะจบไปเลย
ขอจะช็อตแล้ว